จะทำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ มื้อนี้พามากินของสูง ไอ้พง
ฮะ
<laughs> เพิ่นพามาแยกพามาพงมาเล่นมดแดง <laughs> พี่น้อง แย่เลย บ่รู้ว่าสิมีไข่บ่มีเนาะจ้ะ เพิ่งมา เพิ่งแย่เป็นเทื่อแรกปีนี้โอ้เท้า
มีบ่มีบ่ไอ้บ่เห็นบ่เนี่ย
มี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 
ไอ้บ่เห็นเลย
มีมีแย่ลงมาเลย ป้าไข่ต้งละเท้า ต้งละต้งละ โอ้
โอ้
ตกใจหมด รถพ่วงมันอยู่ติด
เจ้าเบียดไป
ติดหนทางใหญ่เด้อจ้าเขาเจ้าบีบแต่ใส่ <laughs> รถพ่วงบีบแต่ใส่ โอ้ข่าวจากพักเลย
เบิดไป
ยังยังเคาะเคาะเอามือเคาะ จ้านั่นแหละ โอ้มีไข่อยู่จ้ามีไข่อยู่ เคาะลงมาให้หมดเลยไอ้ ค่อยๆเด้อ จ้านั่นแหละ โอ้โอ้ยังยังยัง
บ้า
โอ้ โอ้
ซุ่มซุ่มเป็นว่าซุ่มโตไม้เลย
ซูมแล้วซูมแล้ว กูลงมาเลย มันยังบ่หมดได้นะ โอ้เหลือตั้งมักหลายไอ้
โอ้
อู้ เหลือตั้งมักหลายเด้อน่ะ
โอ้มันเบิดไปเลยเนี่ย
ยังยังเหลือหลาย ค่อยๆเคาะเอามือเคาะเคาะไม้ไหมจ้านั่นแหละ โอ้ยอยากไปเปลี่ยนเด้ ข้างเครื่องอะแย่ขึ้นไปสุดไป อ้าว
เบิดแล้ว
ยังยังยังบ่หมด โอ้ยนั่นนั่นนะ กูลง อ้ายนั่นนั่นนั่นลงมาแล้ว ฟ้าห้างนี้คุ้มคุ้ม
แล้วง่ายดีเลย
ยังยัง ผู้ผู้เฒ่ามันค้างอยู่น้ำใบไม้นะต้องหลายเลย แง่ขึ้นไปไปข้างเทิงอะนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เสียงกะสีดังเนี่ยเด้อจ้าเสียงรถเพราะว่าอยู่ไกลหนทางใหญ่เนาะจ้ะ ยัง ได้ได้ได้
เป็นละมั้ง เป็นละมั้ง
หมดแล้ว
มาเหรอ
มามาลงมา ลงมาเบิ่งดู เสียงก้อยกระสีดังนี่เด้อก้อยก็ขอโทษขอ <laughs> ตรงตื่นเต้นเนาะ
จับไม่เพิ่น
ป้า
จับไม่จับไม่
ฮิ
จับไม่เด้อ
ห้างเดียว ห้างเดียวห้างแรกแหกหมานจ้ะ ขาว จากพากเลย
เอาไม่จับมาเดี๋ยวเขา
มีทั้งเม็ดมีทั้งเม็ดเปง
เอาแป้งมาแป้งมาเร็วๆ อย่าคิดเองว่าท่านปนะกันไปพ่อมองเร็วเร็วเร็ว เบิดละมั่งแมงเดียวพี่น้อง เอาบ่ได้เอาใส่ในกระคูนี่บ่น้อง
ใส่ใส่ผ้า
ลืมเอาแนวใส่โอ้ยเงี้ยแล้วนั่น
เฮ็ดอะไรสิความได้
จับปิ้นไหม
ข้ามไหม ข้ามไหม
ปิ้นลงเลยเออ เขาก็เลยบ่ได้ตาเบิ่งแต่ในกระคูของตาก้อยครับลืมได้พี่น้อง โอ้งามขนาดเนาะ
ปีนี้หากมาแย่เธอเล็กด้วยจ้ะ เท่า
โอ้ยตายตายตาย กลางถนนรถพ่วงมาก็เจ้าเห็นแง่ใครบ่ได้ก็เจ้าบีบแต่ใส่
เอาจ้าเราลุ้นทางต่อไปนะจ้า มาเบิ่งทางที่สองจ้า
เราบ่เห็นบอกเลยเด้อ
โอเคนั่นแหละ
นี่บ่
เดี๋ยวยังบ่ลง ยังบ่เห็นแยกแยกขึ้นไปอีก บ่อยากถึงบ่ไอ เออเออเออโอ้ ข่าวจากภาคเลยไอ เบาๆเด้อ มีอยู่มีอยู่ ถึกอยู่ถึกอยู่เอาลงมาเลย คูลงมาเลย ค่อยๆเคาะ
โอ้ย
<laughs> โอ้โอ้ได้ได้ได้ขาวขาวเอาลงมาเลย
ว่าหนัก
<laughs> คอลงมาเลยไอ้ หมดแล้ว เอาห้างข้างๆเด้อ โอ้
โอ้ใบไม้ใบนี้
ไข่ฮีพอ ไข่ยังบ่ตรง
อืม
ตรงบ่
เดี๋ยว ตรงดู
ตรงอยู่บ่
โอ้ยเฮ็ดจังได๋
อ๋อคอคอลง
โอ้ย
โอ้
บ่เขา
เอาเอา <laughs> ทางจากซ้ายมือทางอย่างนั้นเอา เอา
โอ้ย
โอ้ย เฮียเฮีย หมดไป
ยัง เอาแล้วเนาะกลัว
<laughs> เนี่ย
แล้วก็
เอาไหมเอาไหม
อย่า ไปไป
ได้
โอ้
โอ้
ครู
ตรง
ตอนแรกนะครูล้มตำรวจทั้งหลาย ใครอีบบ่
ไข่รีบตรงอยู่ตรงอยู่ค่ะ
ตรงอยู่ตรงหน่อยเดียว
ตรงน้อยเดียว
เอาแล้วเนาะพี่น้อง
เด้
แย่งหมดกินเอ้ย
ไข่มาร์กมีอยู่จ้ะ พากันขับรถมาเรื่อยๆจ้า
บ่มาอยู่ฟังพี่ ไม่บังมา
บ่บัง
โอ้ฟังเสียงเปียกพี่น้อง
โอ้ เสียงไข่เพิ่นกุตกใส่คู่อ่ะ โอ้
น้องไหม
สั่นเลยเด้อจ้า <laughs> คือ เอามือเคาะเคาะไม้นะพ่อ จ้านั่นแหละ เบาๆเด้อ
นี่ว่าจะนี่
มีมี ไข่ต้มพร้อม ไข่ต้มก็คือไข่ม้าไข่ม้าก็คือไข่ใหญ่หั่นล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> บ้านก้อยเอิ้นไข่ต้ม ไข่ต้มกับไข่ฮีบ
ไอ้เต้น
ไข่ฮีบมันไข่ฮีบก็คือไข่ โอ้ย ถอยก่อน รถมา เนี่ยรถพ่นนะ อีกรถ
โอ้ปุ๊บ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 
รถผ่าน ยังบ่มืดได้น่ะ ข้างในเอาเอาปากคู่เข้าไปอีกเพราะเออนั่นแหละนั่นแหละเอาเลยนั่นแหละ จ้านั่นแหละกำลังคูลงมา โอ้ เป็นก้อนลงมาเลยน่ะ
หมดแล้ว
<laughs> เป็นก้อนลงมาเลย
มาตรงเนาะ
ยัง ยังหลายอยู่เด้น่ะ ยังหลายอยู่ พอดีมดแดงตกลงไปในน้ำก็เป็นอาหารปลาเลยพี่น้อง ปลายิบยับยิบยับอยู่ข้างล่าง ยังหลายอยู่ได้อ้าย
ฟังพี่น้องฟังง่ายสิมันเกาะ
มันก็อยู่อันเป็นก้อนอยู่กับเมะนะ แทงขึ้นไปอีก นั่นแหละนั่นโอ้
แทงมาถึงหมดนะ โอ้
พอดเสียง
เอาไปแล้วมั้ง โอ้ยหมดเยอะจะตาย
นั่น ต่อทางนั้นเลยบ่
ทางไหนต่อ ทางดำบ่
จ้า
เอาในเรื่องบุ
เอาทางนั้นแหละ
โอ้หนักจริงเลยเนาะ
เอาแล้วแต่เอาห้างใดก็ก้อนก็ได้
เอานี่ก่อน
หลายห้างอยู่เด้อจ้ะนี่ สามสี่ห้างอยู่
โอ้ย
ติดกัน
ขึ้นหนักแต่ละไม่ โอ้ยเล็กคน
ระวังตกคลองเด้อ
เอาไหนก่อนที่ไม้จะอ่อนพูด
ข้างล่างสิเป็นคลองโอ้ โอ้พอดีละมดแดงคู่ลงไปป่ายิ้มยับยิ้มยับอีกอ่ะ
ไม่จะอ่อนพูดพี่น้อง
พอดีเป็นเป็นอาหารป่าเลย เอาห้างใดก่อน
เอานี่ก่อน โอ้ อยู่ปะ
คือ
อยู่ปะเนาะ
ถึง
มันลงไงบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่เห็น
เออ
มีอยู่บ่ไข่ บ่มีไข่
โอ้
มีบ่ อู้นั่นนั่นนั่นเอาเลยคอเลย โอ้ยไม้ไม้เพิ่นกะไม้เพิ่นกะสั้นนะพี่น้อง
ไม่ก็โอน
อู้เท้า ไอเอาเลยเอาเลยคอเลย
หนัก
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ ค่อยค่อยค่อยๆ นั่นนะกำลังค้างอยู่ในใบไม้นะ โอ้ไข่ตรง
ได้ปะ
ได้ได้ได้
หมดยัง
หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
ไม่ก็โอน
นัก
โอ้หนัก
นักคู่หรือนักไข่มดแดง
จับโอ้โห เอาลงเบิ่งก่อนดู โอ้หนักขนาด หนักบ่ได้บ่
โอ้โห เมะนี้อ่ะแม่นี้เพียบเลยนะ
โอ้
เอาโคโคใส่ให้ป่า
ตัวนี้บ่เกี่ยวบ่ได้ว่ามันมันต้องลงไปต่ำๆเนาะก็ได้ฉากเอาบ่ถึงเพราะว่ามันนั้น
ลองเบิ่งทางนั้นเนาะ
นั่นแหละ
เห็นบ่
เปลี่ยน
โอ้ไข่ต้งไข่ต้งอ้ายระวังระวัง
เขาวะ
เข้าเข้า เข้าอยู่จ้าเข้าอยู่จ้า
หมดไป
ยังยัง บ่เห็นบอกไข่ค้างอยู่นะ
บ่เห็นไอ้บ่เห็นขาก็
โอ้ยเพิ่นก็มาเคาะหมดใส่หนทางแล้วพี่น้องบัดนี้ เฮาก็ยืนอยู่เคาะลงมาเลยอ้าวคอแห้งหลายมันไก่คู่
บ่
เอาขึ้นไปอีกไหมนะนั่นแหละ
โอ้ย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 
ตกเด้อ
หมดละมั้งนี่
ยังมันอยู่ในเครื่องใบไม้นะพ่อนะ เอาพอแล้วเอาห้างไม้แบบนี้ห้างข้างๆ บ่มี
อันนี้บ่มีบ่
จ้าห้างเลย ห้างแล้วพอ จ้า
กับไอ้เพิ่นไอ้สาวก้อยเป็นผู้เฮ็ด มิดบ่ได้
เปลี่ยนแผนกกันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บ่เคย
ยากวะ
ข้างบ่เคย อือหือนี่สุดยอด
เบาเบาเบา โอ้ สวย
เอามา
หมดมันเป็นอย่างค่อยเรียนหาคนมันก็บ่เรียนหนีเนาะ
เฮาทีมไปผัดแรงเข้ามาหาเฮาเด้ติ
อืม ตัวเด้อพี่น้อง ตากล้องครับหมดจ่อครับ อืมเป็นอย่างมันก็บ่เรียนหา หนีเนาะพี่น้องมันเรียนเข้าหาคน
ผัดแรงเขากัดเฮานี่ เฮามาทำลายหังมัน
เรียนเข้าหาน้องเราเต็มขาแล้ว
ย้ายย้ายย้าย
แทนที่มันจะเลียนหนีเนาะพี่น้อง แทนที่ไปนี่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  พี่น้องเบิ่ง ไอพี่น้องมันใกล้ๆอ้วน หน่อยคนจะได้กินเด้พี่น้องขึ้นฮอดผักหวานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
พุ่นละยามปิดหน้ายางผักหวานก็ได้ยามนี้ก็บ่ค่อย
แม่ผมก็โทรมาโอ้ยอยากให้เมื่อบ้านเมื่อได้กินเมื่อเมื่อจะกระถิตก็ได้ว่าซั่น
มีดอก
ขึ้นฮอดลูกชายหลาย ไม่ได้กลับบ้านหลายปีแล้วแล้ว เช้าก็โทรมาหา โอ้ยมันเล่นหาน้องเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่บ่ โอ้งวดนี้งวดนี้หมาอยู่เนาะเนาะ
จ้า อายุแค่ตรง
ตายไปกองซ้ายไปซ้ายมาพี่น้องมัน ยากน้ำ
ต้องย้ายที่เรื่อยๆเนาะจ้ะเพราะว่า
โอ้ย
อยู่บ่ได้
เนียง ล้มพี่น้อง เอา
หมดก็ก็หมดบัดนี้ ไปเบิ่งทางต่อไป เป็นกำลัง มนลงไปในคลองพี่น้อง
อ้าวสูงโพด
<laughs> หามองก่อน แย่ห้างนี้แล้วก็ว่าสิพากันเมื่อละจ้ะ มีสองห้าง ไม่รู้ว่าสิมีบ่มีเนาะจ้ะ มาลุ้นกัน โอ้ มีอยู่ บ่แม่นยังบ่ตรงซ้ำบ่เท่า ลองแย่ลงมาเบิ่ง โอ้ย บ่ตรงซ้ำมั่งน่ะ
ไปรีบเหรอ
ไข่รีบแล้วพอ
เอาเนาะ
ลองเบิ่งข้างห้างล้างเนาะ โอ้ยตาเสียดายเนาะ บ่ตรง มาฮอดงานแล้วจ้า นี่ผลงานของเรา ไปไม่กี่ชั่วโมง ไปประมาณบ่ายสองบ่ายสามน้อยเนาะ แบบตอนนี้ก็จะประมาณ
ขวบเก้าอีกแล้วพี่น้องกินข้าว
ห้าโมง <laughs> นี่ได้หลายอยู่เด้อจ้า
ขวบเก้าอีกแล้ว
ห่างกับมีแต่ห่างน้อยๆห่างต่ำๆพาพี่น้องไปแย่ค่ะละจ้ะ ไว้ก็ใส่แป้งเนาะมันก็เลยขาวแบบนี้ เดี๋ยวค่อยเวลาเฮาสิเฮ็ดกินค่อยหนักล้างเนาะจ้ะเนาะ หลายขนาดเนาะไอ้เนาะ
โอ้
บ่แม่น ได้บ่สองโล
จักเหลียว
ได้โลโลกว่าเนาะนักอยู่เลยเนาะ
หนักอยู่เลยพี่น้องเลย
โล
เอาบัดนี้ก็ติดลาพี่น้องเนาะครับบัดนี้ก็ค่ำแล้วเพื่อที่อาบน้ำเม็ดกับเก่ากับน้ำครับ
จ้า เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกับซิได้ลาไปก่อนเนาะจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยและไอ้พงเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า